ลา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  หั่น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 พี่หั่นผักเก่งจังเลยค่ะ อ๋อขอบคุณจ้ะนั้นน้องจะลองมาหั่นไหมได้หรอคะนั้นเอาค่ะอ้าวหั่นดีๆนะระวังโดนมือค่ะ หั่นดีๆล่ะค่ะ เอาน้องมาช่วยพี่ทำไหม ไม่ละค่ะขอบคุณหนูขอเป็นคนชิมดีกว่า ก็ได้ค่ะ เออ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว อ๋อ ว้ายง่วงนอนพี่ตื่นได้แล้วอ๋อ ตื่นมาถึงก็ดูการ์ตูนเลยไม่คิดที่จะอาบน้ำ เอ๊ะนี่มันก็เช้าแล้วนะทำไมพี่มิคุยังไม่ลงมาอีกพี่ไปดูพี่มิคุไปไม่รู้พี่มิคุเป็นไรหนูไม่ลงมาอีกพี่มิคุคะ เป็นไรไหมคะ พี่มิคุพี่มิคุพี่มิคุ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เป็นไข้ด้วยสุดยอดพี่ ทำไมเป็นไข้เยอะขนาดนี้โอ้ไม่เป็นไรจ้ะนั้นทำกับข้าวกันเองนะเดี๋ยวพี่ช่วยก่อนนะ ค่ะเดี๋ยวหนูจะทำฝีมือเลยงั้นหนูขอกวาดบ้านกวาดกวาด เฮ้ยชุลมุนจริงๆเอาถูตรงนี้ด้วยเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาถูถูเอาตรงนี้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 เดี๋ยวเอาไปขึ้นบันไดหลังดีกว่า ทำความสะอาดหลังด้วยเลยไง อ้ายขอโทษขอโทษ แกฉันจะต้องกลัวตายเถอะ โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยดังจริงๆ อ๋อถูถูตรงนี้ถูตรงนี้ต่อถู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  เอาซักซักเอาเสื้อผ้าที่มีซักเข้าไปเอาใส่ใส่ใส่โอ๊ยมือลั่นเทไปหมดเลยก็แล้วกันในเมื่อมือลั่นแล้วมือลั่นไปตลอดเลยทุบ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  เออ ฮิวเสร็จสักทีนึง ตากผ้าต่อเลย โอ้ยร้อนเร็วจริงๆเอาวันใหม่บีบบีบบีบ โอเคเอามาวางหมา มีอยู่สองอย่าง ไปซื้อของดีกว่า ไปดีกว่า สวัสดีหมา พี่มิคุไม่สบายวันนี้อีกโอเคเอีย โหชุลมุนกันจริงๆว้าวน่าลองทำตามจัง ลองทำตามดูดีกว่า เฮ้ยเอ๊ะแม่ให้ไปซื้อมะเขือเทศก่อนแฮะ ไปซื้อมะเขือเทศก็แล้วกัน เออเหลือลูกสุดท้ายพอดีเลยฉันขอละนะบ๊ายบาย อีไม่มีวันสลอกเอามานี่นะนั่นของของฉัาน เดี๋ยว โอ้ คนเยอะจริง เดี๋ยวขึ้นไปบนนู้นดีกว่า มิคุเอาคืนมานะ ฉันบอกฉันไม่ได้ชื่อมิคุไงไปแล้ว เอ๊ะ โอ้ไอ้นี่ก็น่าซื้อแฮะ เอ๊ะ นั่นนักเรียนฉันปะเนี่ย ทำไมถึงอยู่ตรงนั้นได้ เอ๊ะ ของฟรีค่ะ ของฟรีหนูขอชิ้นหนึ่งนะคะ ได้สิจ๊ะ ง่ำง่ำอร่อย เอ๊ะเนี่ยเหลือเนื้ออันสุดท้ายเย้ สมน้ำหน้ายายมิคุฉันบอกฉันไม่ได้ชื่อมิคุงั้นฉันไปก็แล้วกัน เอาไปด้วยเลย บายบาย แล้วฉันบอกนะฉันไม่ได้ชื่อมิคุอ้าวโหยไอ้เพื่อนบ้าเอ้ยฉันแค่เรียกชื่อเล่นๆเอง เอ๊ะ นั่นคุณครูนี่นะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะคุณครู โอ้ยเจ็บนะ เอ้ยกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย นายพี่หันระวังหน่อยนะ หนูกลัวมากอ่ะ พี่จ๋า โอ้ยพี่โดนหัวหนูอ่ะ หนูเจ็บนะ โอ้ยโอ้ยค่ะผัดพี่ตกอ้าพี่ไฟไหม้บ้าน เดี๋ยวพี่เอาถังดับเอง อุ้ยอุ้ยตกใจหมด อาหารอะไรเนี่ยน่ากลัวจริงๆ กินสิจ๊ะ อร่อย ไม่กิน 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 งั้นพี่กินเองก็ได้งำออกจะอร่อย พี่มิคุพี่บอกพี่ไม่ได้ชื่อมิคุไง นะเอาเลย โห พี่มิคุอยู่บนห้องก็คิดว่ามิคุอ่ะ เนี่ยเลย เออทำอาหารแทนดีกว่า ทาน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  โหย โหยหิวจะตายอยู่แล้วเจ้าหมานี่กัดผมเล่นอยู่ได้ กินอะไรของหมอ พี่ขึ้นมากินได้แล้วค่ะ ว้าว น่ากินจริงๆ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาได้เลยจ้า นี่ของพวกเราทำค่ะ นี่ฉันชิมได้เลย โอ้ น่ากินจริงๆ งามงาม อร่อยมาก น่าจะไปเปิดร้านเลยนะ เย้ พี่มิคุชอบ นั้นหนูขอผัดนะคะ อ้าว หนูขอมาช่วยด้วยได้ไหมคะ วันไหนพี่ไม่สบายหนูจะได้ทำแทน ได้สิ ได้สิ มา มา มาเร็ว มาเร็ว ขอบคุณค่ะ เย้ ได้ทำแล้วคราวที่